แม่ค้าคือหงอยแต่เนาะมาดิ ฮัลโหลแม่ค้า
โอ้ได้ต้น
เลือกให้แน่เด้อมาดิแตงโมอะเลือกเองนะบ่แดง
จ้า แม่นบอก
บ่ <laughs> ข้อดีคือไม่หวานมากไม่เป็นเบาหวานไป <laughs> มาซื้อแตงโมกับแม่ค้าก่อนนะคะ
เอาเท่าไหร่ครับ
อ่าเอาลูกสามสิบนี่แหละ
ลูกสามสิบ
เออ เอาแดงๆจะหน่อย โอ้คือสิฮอดบ้านนี่บ่แห้ง แวะตั้งหลายที่ แหม โอเคได้อยู่ แดงแน่นอน
จ้า
บ่แดงได้กินที่เก้า จ้า อุดหนุนสินค้าบ้านเรา
จ้า
อันนี้ท่านยังคือกันเนาะ
อัน ตอร์ปิโด
คนนั้นเด็ก
กัน ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันหมดเลย โอ้อันนั้นสี่สิบห้าอันนี้สี่สิบอันนี้สามสิบ จำนี่ก็กินไปหมดแล้ว
ค่ะ
ไม่มีใครกินอยู่บ้าน
ล่ม นะล่มมันเขาจะไปซื้อเบี้ยขนาดนั้น เป็น
ซื้อจะได้ปลูกไม่ได้ปลูก
ปานคอยบางทีซื้อไปก็จะตายกัน
เออ
เห็นเลยอยากได้
เอออีหลีฮะล่ะ
อัน
อะไรล่ะมีแต่ซื้อละซื้อแล้วก็
ว่าปลูกไว้เล็กๆน้อยๆพอได้เก็บกินได้ได้
เออ
พอก็ได้
ปลูกเล่นๆแล้ว
พอได้เก็บเบี้ย
ปลูกพ่อ
บางทีบางทีเราจะไปซื้อมันก็บ่มีได้พริกยุบ
แมนแมน
บางทีก็
ปลูกเพื่อความสุข เบิ่งแล้วก็มีความสุขกับใคร
ความสุข เอาไปเอามาก็ได้กินคือกัน
แมน
พอก็เก็บกินอยู่น้ำสวนนั่น
คือว่าปลูกนี่ ได้กินเม็ดสองเม็ดก็เอา
จ้าจ้า นั่นแหละ
นี่
บางทีเราไปซื้อซื้อมาก็กินบ่เบิด
หมากละมุด แม่นบ่เบิดดอก
แม่นแล้วว่ะ
แม่นบ่เบิด ซื้อมาก็ถิ่มผู้เก่าเทื่อก็ได้
จ้า
โอ้รถรถหลาย
เราเราจะเด็ดกินแบบ สี่ห้าหน่วย
แม่นแค่นั้นละ ไปแล้วอำลาแม่ค้าละ
ว่าจะกินกันแล่นเข้าสวนหน่อย
<laughs> แม่นอยู่เฮามีกับพ่อไข่เนาะ
จ้าจ้าคอยกระปุกจ้ะ
แม่นแม่น
ว่ากินเห็นยังก็ซื้อเจ้า
ป้า ป้า
ซื้อมาใหม่ยังบ่ทันปลูกก็มี
<laughs> โอเคค่ะเดินทางกลับบ้านเพื่อจะฮอดบ้านค่ะแต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่จะเป็นจังซี่ละ คอยแห้งนะคะ อ่า วันนี้ตลาดนัดนี่คนไปเยอะเหมือนกันนะอันนี้เด้ โอ้ยกลัวว่าเขามีคนโทรมา โอ้ย โอ้ รักนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมแห้ง เดี๋ยวรถกลับ ถึงบ้านแล้ว <laughs> พลุงพลังมากเลย ไป ปลูกตรงไหนเนาะบัดนี้ ที่ปลูกตรงพุ่นบัด เพื่อสิย่างฮดพอแห้งพี่น้องค่ะ หาหมองปลูกเอาละบาดนี้เด้อ จะทำความสะอาดบ้านด้วยแล้วด้วยวันนี้หลายอย่าง โอ้ยแต่ละวัน สกปรกมากเลยไม่ชอบสกปรกซะด้วยสิ ถึงบ้านแล้วเปิดประตูให้เด็กๆก่อน ไปซ้ายนะบ่มีหยังเด้อ โอ้ย แรงเอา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 บ้านนี่ เอาเอาเอา ฮะ แล่นไปซ้ายกะบ่า แม่อยู่นี่ โอ้ย พี่น้องตรงไป มาซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อต้นพริกจะได้ปลูกบ่เนาะ บางทีก็ไม่ได้ปลูกเลยก็ไม่ มันมันหาเวลาปลูกหาเวลาให้ตนตัวเองนั่น ลำบากนิดนึงบางที นี่ซื้อมาอีกแล้ว <laughs> ไปไป ยอด ยอดยอดยอดมันก็ไม่น่ากินนี่อะไรอ่ะ นี่นะคะต้นนี้ ต้นมะแก่น ยศยศ แล้วนี่ นี่สิบบาทอีกร้านหนึ่งอ่ะขายไปได้ยี่สิบบาทจริงๆอ่ะไม่ซื้อก็ได้นะแต่อยากอุดหนุนเขาเพราะว่าไปขอตามบ้านแล้วก็ปักมันก็ขึ้นแล้วนะคะ แต่เราก็ซื้อ นี่ต้นละมดโอ้ย ฮะ มา ต้นละมด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอ้ยสิปลูกเบิดบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย เอ๊ะอ่ะ ไว้หยุด อืม เป็นไหมนี่ แนะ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  แม่จะตีเด้อ ปลูกตรงไหนดีบัดนี้เฮ้ย ต้นไม้แม่สิฮัก เริ่มปลูกเลย ปลูกเลยดีกว่า งานนี้ ตรงไหนดีหามองปลูกกระโบมีแล้ว มันมีแต่ว่ามันไกลก็แค่ข้านไปหดบางทีนะคะ สีดมยังกระเดียก็ได้เนี่ย เฮ้ย ใจไหล ไม่ตีนะ ปลูกใส่กระถางดีกว่าตัวนี้ ใส่กระถางดีกว่านะ รดน้ำต้นไม้วันนี้ พรุ่งนี้ ยังไม่รู้ปลูกวันไหน ปลูกอะไรเดี๋ยวนี้มัน ดินนี้มันเหลืองเนื่องจากว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่ามันเหลือง นะ อันนี้อะโวคาโด เฮ้ยมันเหลืองหรือเปล่าเรา เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ดูเหลืองๆนะ เออต้องเอาปุ๋ยออกซะละ เงียบเงาเอา ขยะก็ยังไม่ทันไปขายนะคะเล่เล่ เนี่ยตรงนี้ก็ยังจะทำความสะอาดอยู่ยังไม่ได้ทำเลยใจเลยซอยไม่ให้งานเนี่ยไปอย่าง โอ้สกปรกมากเลยทุกคนเอ้ย มาซอยคอยแน่แต่ละมือนี่ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ